นะไม่ใช่ว่าจะรักคุณกันทุกคนนะ มันไม่ได้เขาไม่ได้รักคุณกันทุกคนนะ เออเนี่ย ใช่ไหมอีหัวจะปวดเนี่ย เอออิสระก็คิดอย่างเดียวกูไม่ได้โกงเพราะกูเอาเงินกูออกแทนแล้วเออกูรู้มึงไม่โกงแต่เมียมึงอะโกงไหมทำไมเมียมึงไม่ออกมาพูดอ้าวมึงก็ไม่ไปถามเขาเขาไม่ได้เป็นเมียกูแล้วนะ อีควายหัวจะปวดนะ เขาไม่ได้เป็นเมียกูแล้วมึงไปถามเขา นะ เสือกมาถามทำกูทำซากอะไร เราถามก็ไปเสือกไม่ถามในช่องกูนะไปถามในช่องคนอื่น โอ้ย นะ เออ เป็นไปได้ไงคะป๋าที่จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ้าวไอ้เหี้ย เออก็มึงไม่ได้ใช้กับเงินกระเป๋าเดียวกันจะรู้เรื่องทำซากอะไรเล่า เออไอ้หัวก็พูดอยู่ได้ผมไม่เคยโกงไม่เคยโกงมึงไม่โกงแต่เมียมึงโกงไหมถ้าเมียไม่โกง มึงเงินเงินเก้าพันอยู่ไหนไอ้สากกระเบือ เออมึงก็ไปถามเขาดิเออกูเอาเงินกูออกไปแล้ว ไอ้ห่า ไอ้หัวจะปวดนี่นะมึงนะเออ เออ มึงก็ไปถามเขาเอง ไม่มีปัญญาไปถามเขาเลยไง เออ ป้าบุญสิริอิสระยังไม่หยุดอีกหรือคะไม่ได้เข้าไปดูค่ะป้าบุญสิรินะป้าบุญสิริก็อยู่กับผมนี่นะป้าบุญสิริก็เห็นอยู่นะว่าผมหยุดหรือไม่หยุดนะป้าบุญสิรินะ นะครับ เรารู้จักกันอยู่นะครับเราคุ้นเคยกันนะป้าบุญสิรินะ มีอะไรถามผมนี่นะครับไม่ต้องมาถามคนอื่นนะ ยายเพลินจิตก็บอกว่าเขายังไม่จบค่าแซะตลอดถ้ามึงไม่แซะกูกูจะแซะมึงเหรอเออ มึงนี่แซะกูตลอดเลยไม่มีปัญญาจะพูดเรื่องอื่นกันแล้ว เออ นะ เอฟ ซี พอตอสากกระเบืออะไรวะ เออทำไมโง่เง่าเต่าตุ่นนะอย่างนี้ฮะ นี่ยายเพลินจิตนะความจริงทุกอย่างมีอยู่ในตัวถ้าเธอไม่สร้างเรื่องและไม่ทำให้ใครต่อใครเข้าใจผิดกันและยอมรับแก้ไขพูดความจริงเราจะไม่อะไรเลยนะจากเฉยๆเริ่มจะไม่ปลื้มละ จริงเหรออีป้า ฮะป้าเพลินจิต จริงเหรอ ฮะ เออมีแต่อีป้านี่แหละผมจะไม่ปลื้มอีป้าเนี่ยเออ เออ นะ อะไรของอีป้า เออ อะไร ป้ามีปัญหากับใครกูเคลียร์ตังค์นะอีป้านะ เออแล้วอีเจ้าของช่องที่มึงไปคุยกันเนี่ยบอกจะเคลียร์คืนให้กูจนป่านนี้ยังไม่คืนเลย เออมันผ่านไปตั้งกี่วันกี่คืนแล้วเนี่ย ยังไม่โอนยังไม่โอนเงินเคลียร์มาให้กูเลย เออ ใช่ไหมบอกอิสระ เดี๋ยวพี่พี่พี่จะรับ พี่จะรับเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองอิสระไม่เกี่ยวไอ้ห่ามึงก็เป็นคนพูดเอง เออก็เป็นคนพูดเองทางนั้น แหม เป็นคนพูดเองทางนั้นบอกจะเคลียร์เงินคืนผมเคลียร์ยังอ่ะไหนอ่ะไม่เห็นโผล่มาสักบาทหนึ่ง เออผมจ่ายไปสองบิลนะเว้ย เก้าพันแปดร้อย เออเก้าพันแปดร้อยยี่สิบแล้วก็ร้อยแล้วก็สามร้อยยี่สิบจ่ายเอง เงินกูด้วย เออ มึงมีปัญหากับใครมึงโอนเงินให้ใครมึงก็ไปทวงกับคนนั้นไปว่ากับคนนั้น เสือกอะไรกับกูน้องหนาวะโอ้ อย่าให้ด่าเด้อ ด่าคนไม่เป็นนะ ไม่ใช่ด่าคนเป็นนะยิ่งกว่านี้นะจะบอกให้ ใช่ ใช่ไหมอนุวัฒน์อืม โอนเงินให้ใครก็ไปทวงกับคนนั้นที่โอนให้อีกคนเสือมาทวงกับอีกคนหนึ่งเออแล้วอีป้าเพลินจิตนี่นะเอากาแฟไปไอ้อะไรนะได้กาแฟไปหนึ่งกล่องได้เสื้อไปหนึ่งตัว แดกกาแฟขอให้ขี้แตกขี้แตนไปเลยไปมึงน่ะ <laughs> เออ